ท่ามกลางความท้าทายของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กรมทางหลวงขอประกาศเจตนารมณ์ มุ่งสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ เพื่อพลิกโฉมสู่ ทางหลวงคาร์บอนต่ำและความยั่งยืน ภายในปีคริสตศักราช 2040 เราจะขับเคลื่อนผ่าน 6 เสาหลักสำคัญ ดังนี้ 1. ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภารกิจหลัก โดยใช้วัสดุคาร์บอนต่ำในการก่อสร้าง เปลี่ยนมาใช้ไฟ LED ส่งเสริมเครื่องจักรที่ลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล และลดการใช้พลังงานในสำนักงาน 2. สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ยั่งยืน ยืดหยุ่น รับมือภัยพิบัติได้ทันท่วงที ทั้งน้ำท่วมและดินถล่ม และแผ่นดินไหว ด้วยระบบแจ้งเตือนภัยแบบเรียลไทม์ เดินทางไม่สะดุดในทุกวิกฤต 3. ขับเคลื่อนสู่สังคมคาร์บอนต่ำด้วยนวัตกรรม ใช้ AI แก้ปัญหาจราจร ใช้ BIM ควบคุมข้อขัดแย้งงานก่อสร้าง ติดตั้งเซ็นเซอร์อัจฉริยะ IoT เพื่อจัดการความเสี่ยงบนโครงสร้างพื้นฐานอย่างแม่นยำ พัฒนาระบบกลางรับมือภัยพิบัติ และพัฒนาถนนรองรับยานยนต์ไฟฟ้า 4. ใช้ทรัพยากรคุ้มค่าด้วยหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน เพิ่มสัดส่วนวัสดุรีไซเคิลในงานทาง ลดของเสียจากกระบวนการก่อสร้าง ออกแบบถนนคงทนถาวร และเพิ่มพื้นที่สีเขียวเพื่อดูดกลับคาร์บอน 5. เปิดกว้างการมีส่วนร่วม รับฟังเสียงประชาชน สร้างเครือข่ายทางวิชาการ และร่วมมือกับองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อยกระดับสู่มาตรฐานสากล 6. พัฒนาคนและองค์กร ปลูกฝัง DNA รักโลก เสริมทักษะด้านคาร์บอนและเทคโนโลยีสมัยใหม่ ให้บุคลากรพร้อมขับเคลื่อนความยั่งยืน กรมทางหลวงขอยืนยันความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้วยความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งมอบอนาคตที่ยั่งยืนให้คนไทย